รถล้างสต็อกจัดหนักจัดเต็มนะ จัดโปรผ่อนจริงเท่าไหร่เราช่วยผ่อนอีก 2,000 บาท 6 งวดนะครับ ยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับ ขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรยืนยันอาชีพชัดเจน รายได้ 2 เท่าของค่างวดทุกอาชีพสามารถออกได้หมดเลย สวัสดีครับ ผมหมูนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับโปร LIVE สดนะครับในหมูป่าคิงดอมคาร์ผมบอกเลยว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับรถล้างสต็อกจัดหนักจัดเต็มนะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Vios 1.5 TRD เกียร์ออโต้นะครับปี 2015 นะครับออกป้ายแดงราคาประมาณเกือบเกือบ 700,000นะประมาณ 600,000 ปลายๆนะ อันนี้ผมขายแค่ 349,000 บาทนะครับหัวป้ายแดงประมาณเกือบครึ่งอ่ะผ่อนปกติเดือนละ 6,900 ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดเหลือเดือนละ 5,900 ตัวนี้เป็นตัว Mitsubishi Lancer EX ตัว 1.8 GLS เกียร์ออโต้ปี 2012 จด 2013 สีขาวนะ ออกป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ประมาณ 900,000 วันนี้ผมขายแค่ 319,000 บาท ผ่อนปกติเดือนละ 6,800 อันนี้ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,600 งวดเหลือเดือนละ 4,800 ตัวนี้เป็นตัว Honda Jazz นะครับ 1.5V เกียร์ออโต้ปี 2013 จด 2014 นะครับ ออกป้ายแดงราคาอยู่ประมาณ 600,000 ปลายๆ 690,000 700,000 ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมขายแค่ 359,000 บาท ถูกป้ายแดงประมาณครึ่งหนึ่งอะผ่อนปกติเดือนละ 7,200 ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดเหลือเดือนละ 5,200 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Nissan Almera 1.2 ES ตัวเกียร์ออโต้ปี 2012 จด 2013 นะครับ ออกป้ายแดงราคาคันนี้อยู่ประมาณ 500,000 กลางๆ วันนี้ผมขายแค่ 229,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่งอ่ะ ผ่อนปกติเดือนละ 4,700 ผมจัดโปรช่วยผ่อน2บาท6งวดเหลือเดือน 2,700 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Civic FB เกียร์ออโต้ปี 2012 จด 2013 ออกป้ายแดงราคาคันนี้อยู่ประมาณ 900,000 อันนี้ผมขายแค่ 399,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่งอ่ะ ผ่อนจริงเท่าไหร่ ผ่อนจริงเดือนละ 7,900 ผมช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดเหลือเดือนละ 5,900 Mitsubishi Lancer EX นะครับ 1.8 GLS นะครับ ปี 2013 จด 2014 สีดำนะครับ ออกป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ประมาณ 800,000 นะครับ ผมขายแค่ 319,000 บาทนะครับ ถูกป้ายแดงประมาณเกือบ 3 เท่าอ่ะ ผ่อนจริงเดือนละ 6,800 ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดเหลือเดือน 4,800 นะครับ จัดโปรผ่อนจริงเท่าไหร่เราช่วยผ่อนอีก 2,000 บาท 6 งวดนะครับ ยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับ ขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรยืนยันอาชีพชัดเจน รายได้ 2 เท่าของค่างวดทุกอาชีพสามารถออกได้หมดเลย ทุกจังหวัดสามารถออกได้นะครับ จะอยู่เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตแม่ฮ่องสอน พังงานะครับ อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ เดี๋ยวมีเจ้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ พอไฟแนนซ์ผ่านแล้วเดี๋ยวไปส่งรถให้ถึงบ้านเลยฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ เท่านั้นไม่พอเราออกย้ำความมั่นใจรับประกันเครื่องเกียร์กล่องซีล1ปี10,000โลรถเสียคือซ่อมฟรีเลยนะครับ รถเสียสตาร์ทไม่ติดเรามีบริการพ่วงแบตฟรีรถน้ำมันหมดวิ่งเติมน้ำมันฟรีรถเสียตอนคืนเรามีที่พักให้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็มีรถสไลด์ให้ฟรี 100 กิโลเมตรทั่วประเทศเลยนะครับ สนใจอยากได้คันไหนนะครับ เรามีตั้งแต่รถ Vios City Yaris Altis Civic อะไรเงี้ยเรามีให้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวฝากนะครับ อยากได้รถมือ 2 คุณภาพดีนะครับ ก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์ข้อความนะครับ ในเพจหมูป่าคิงดอมคาร์นะครับ ใน Facebook นะครับ หรือติดตามในช่อง YouTube TikTok ก็ได้นะครับ ทักสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็มีขายรถในเว็บไซต์ให้ด้วยนะครับ ก็เรามีรถจำหน่ายประมาณ 60 คันจะ50 60เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ บางว่าคันนี้ยังอยู่หรือเปล่า หรือคันนี้ขายไปแล้วติดจองหรือเปล่าทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะครับผมครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com